สวัสดีครับผมพงษ์คุยนะครับประจำทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ที่แบบไลฟ์สดนะครับ สวัสดีวันอังคารที่สิบหกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ถูกรางวัลนะครับวันนี้ <laughs> อ่ะโอเค อ่าเดี๋ยวมันจะนานไปเพราะเมื่อวานพูดปล้ำทำเพลงไปเยอะนะครับวันนี้ เราจะเริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับเลขนี้เป็นเลขเรียงซึ่งผมว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ขอมาจากเลขกลุ่มเมื่อวานก็ได้เพราะเมื่อวานขอมาเก้าหกเจ็ดวันนี้ขอมาห้าหกเจ็ดนะแต่พอดีว่าเลขวันนี้มันเรียง คือมันมีสองแบบนะเวลาคนขอเนี่ยเขาขอด้วยความว่า สี่ห้าหกก็ก็เรียงสวยเอ๊ะทำไมมันดันเป็นกระแสได้อ่ะเจ็ดแปดเก้าก็เรียงก็เรียงสวยแล้วทำไมดันเป็นกระแสได้ อ่ะแล้วไอ้ <coughs> แล้วอย่างอื่นนะที่มันเรียงกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ผมเชื่อว่า ให้ผมขอเปิดดูก่อนนะครับว่าเขาขอกันมาหรือยัง หรือว่าผมพูดไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะ อ่าหนึ่งสองสาม รู้สึกว่าผมจะพูดไปแล้วนะ หนึ่งสองสามก็มีนะครับมีคนขอหนึ่งสองสามก็มีนะ คือประมาณว่าต่อไปก็ต้องมีสองสามสี่ไง เนี่ยห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดไงหกเจ็ดแปดนี่ผมว่ามีแล้วมีคนขอมาแล้ว แต่มันอาจจะยังไม่ถึงคิว อ่าหนึ่งหนึ่งสองสามมีแล้วผมพูดไปแล้ว <laughs> นะผมก็เชื่อว่าเออมันต้องมีเลขเรียงที่แบบเออมันจะทำไงได้ที่มัน อ่า <coughs> ก็อธิบายไปตามนั้นแหละนะครับเราไม่ใช่คนโด่งดังที่ไหนหรือว่า เราไม่ใช่คนที่จะแบบว่าเออจะพลิกผันโลกเราไม่ได้มีสื่อในมือขนาดนั้นนะมีแค่ channel YouTube มันคงดังโด่งดังไม่ได้และอย่าง เลขดังกล่าวเนี่ยถ้าศึกษากันจริงๆนะครับตามหลักจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไร ทุกเลขแหละมีหมดเมื่อเช้านี่ เมื่อสักครู่เนี่ยก่อนจะเข้าไลฟ์สดอ่ะก็มี มีท่านหนึ่งถามมาทางไลน์นะครับบอกว่าเจ็ดแปดเก้าจำเป็นต้องหวยเท่านั้นไหมผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไปได้ยินว่าเจ็ดแปดเก้าต้องหวยเท่านั้น เจ็ดสำหรับผมเลขอะไรอะไรก็ได้ วิชาชีพอะไรก็ได้เช่นเดียวกันกลุ่มนี้ก็เหมือนกันครับห้าหกเจ็ดผมตั้งชื่อว่าชีวิตติดขอบ คำว่าชีวิตติดผมจะอธิบายฟังก่อนว่าชีวิตติดขอบหรือว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับชีวิตติดขอบเนี่ย ทุกคนติดขอบได้ไหมเพราะว่าได้นะ ติดขอบแบบของตัวเอง นึกออกไหม เออ ว่าชีวิตติดหวย <laughs> อะไรก็หวยได้ไม่จำเป็นต้องเลขกลุ่มนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับอ่าโอเค <coughs> ทำไมถึงเป็นชีวิตติดขอบเพราะว่ามันมาจากพื้นฐาน ของเลขนะครับของเลขทั้งสองกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนใช้ รูปแบบในการทำงานหรือการทำสิ่งใดก็ตามที่ค่อนข้างจะ มีความ ชัดเจนในตัวเองค่อนข้างสูง ห้าหกเนี่ยอย่าง อ่า อย่างที่คนเข้าใจดีนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นเลขที่ <coughs> คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองผลก่อนนะครับมองผลก่อนก็คือมีชีวิตที่สุขสบายวาสนาดีทำอะไรก็สำเร็จไปหมดอะไรพวกนี้นะครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอะไรเนี่ยว่ากันไปนะครับแต่รู้หรือเปล่าว่าคือจริงๆบางคำเนี่ยเขาทำนายผลของมัน แต่ว่าทางระหว่างไปเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ คนที่เรานักอ่านรหัสตัวเลขนะครับในชั้นเรียนนะครับน่าจะเข้าใจว่ากว่ามันจะถึงนั้นห้าคืออะไรหกคืออะไรอ่า พฤหัสศุกร์คืออะไรมาเจอกันเป็นแบบไหนอะไรยังไงพอเราเข้าใจแล้วปุ๊บเราจะรู้สึกพื้นฐานว่า คนเลขเนี่ยหนึ่งเขาต้องใช้สติปัญญาก่อนที่จะให้เกิดสิ่งใดๆขึ้นมา คือเขาต้องคิดก่อน คราวนี้ต้องคิดก่อนคำว่าคิดก่อนเนี่ย ข้อดีคือ คือไม่ได้ไม่ได้คิดก่อนแบบเร็วนะคือคิดก่อนวางแผนก่อนให้มันเสร็จรวบยอดก่อนใช้เวลาสักระยะหนึ่ง อาจจะไม่ได้ช้าหรอกอาจจะอาจจะแบบใช้เวลาสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็นำความคิดนั้นออกไปใช้ คนอย่างเงี้ยหมายถึงคนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะมองว่าดีแต่ถ้าเกิดว่ามันมีงานที่ต้องใช้ความเร็วความแรงความ แบบ เอาใจแลกใจอ่ะคิดต้องคิดแป๊บเดียวอ่ะอย่าคิดนานถ้าคิดนานปุ๊บมันไม่ทันเขา คนเลขนี้ก็ไม่ใช่นะ ห้าหกนี่นะห้าหกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างแน่นอน นึกออกใช่ไหมมันก็มีจุดด้อยของมัน ซึ่งคนก็ไม่ค่อยพูดกันหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องดีอ่าประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยวาสนาดีนะครับผมยังผมใช้ไหมผมก็ใช้นะผมมีสองเบอร์ผมก็ลงท้ายเลขนี้ทั้งสองเบอร์เพราะผมเป็นคนเพราะผมมองตัวเองก่อนผมเป็นคนที่ผมไม่ได้รีบ ผมไม่รู้จะรีบไปทำไมความรู้สึกผมนะแต่ถ้าเกิดว่าผมต้องไปแข่งอะไรกับคนที่เขาเร็วๆผมก็แพ้ ที่เร็วมากๆที่แบบคล่องมากๆอะไรเนี่ยผมก็แพ้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมแพ้แต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันมีเลขนี้ฉันต้องครบทุกอย่างทุกครบถ้วนทุกกระบวนการเนี่ยไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นเลขมันไม่สามารถโดนบันดาลได้ขนาดนั้นต้องเข้าใจตัวเองก่อนเข้าใจแนวทางแล้วจะรู้ว่ารหัสมันเป็นยังไง มันใช่ตัวเราไหมใช่ใช่ก็จบครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แล้วก็ เรื่องอีกด้านด้อยเรื่องหนึ่งก็คือ งานของคนเลขนี้มันต้องเนี้ยบ มันต้องเนี้ยบเพราะนั้นความเจ้าระเบียบมี มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนแล้วบางทีถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบฟิกมากๆเนี่ยหรือว่าต้องแบบมีกรอบมีรูปแบบที่ชัดเจนมากๆเลย คนที่ทำงานด้วยเขาอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ย เรื่องเยอะไปหรือเปล่า นึกออกใช่ไหม เออเฮ้ยมันบางคนที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราเป็นนึกออกไหม บางคนที่แบบเฮ้ยมันต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบ ทำงานด้วยยาก อ่านี่คือข้อด้อยนะครับ ของเลขเลขคู่นี่นะห้าหกเนี่ย แล้วมีคนบอกว่ามันช้าไหมอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้ช้ามากครับแต่มันต้องเป็นอย่างที่ อย่างที่เรา control ได้เป็นคนที่ ติดแบบคล้ายๆกับว่า ลูกศิษย์ในชั้นใช้คำว่าอะไรนะแบบ มันเสียไม่ได้อะ นึกออกใช่ไหมเสียยากอะ <laughs> เสียน้อยเสียยากเสียมากยิ่งไม่เสียเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนประมาณนี้ มันจึงเด่นเรื่องไอ้การดูแลรายได้อะไรพวกเนี้ยเออมันจะเด่นตรงนั้นคือเขาจะรู้แต่ว่าเอ้ยมันใกล้จะหมดแล้วสมมติว่าเขาเป็นคนไม่ไม่ได้หารายได้ได้ดีแต่เขาจะรู้ว่าเฮ้ยมันเหลือแค่นี้นะ มีแค่นี้ต้องบริหารให้ดีบางทีเงินสี่ห้าร้อยอยู่สิบวันยังอยู่ได้เลย นึกออกใช่ไหมเออก็จะเป็นคนที่จัดการบริหารจัดการตัวเองได้ดีนะครับแต่ไม่ได้แบบว่าเลขนี้มันจะเก็บเงินอยู่นะ นะครับเลขนี้มันจะเก็บเดี๋ยวถึงเรื่องเงินเดี๋ยวอธิบายอ่ะคราวนี้เลขกลุ่มเนี้ยการทำมาเหมือนกันมาเจอหกเจ็ด อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเจ็ดกับห้ามีความต่างกันเอ้ยมีความคล้ายกันคือรายละเอียดห้าเนี่ยอาจจะมีกรอบมีของตัวเองแต่มันเจ็ดเนี่ย มันลงรายละเอียดลง detail ทั้งหมดแล้วมันดันมาอยู่กลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนเลขเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ติดขอบมากคือมันจะมี pattern ชัดเจน ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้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  ถามว่าเครียดไหมมันแน่นอนมันต้องเครียดแน่นอนเป็นคนที่ ถ้าพูดถึงวิธีอ่ะผมเข้าถึงการตัดสินใจเลยก็คือวิธีการตัดสินใจของเรื่องนี้ ข้อดีคือมันชัดเจนมากๆไม่วอกแวกมันจะเป็นแบบนี้เสมอเขาจะเป็นคนตรงๆเลยล่ะเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีในแง่ของตัวเขาเองเขาตัดสินใจยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น อ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็จะพยายาม ไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะไม่เปลี่ยนแนวคิดถึงแม้ว่ามันจะแบบ บางทีบางทีมันก็ เป็นข้อด้อยคือแบบ มันเปลี่ยนแปลงยากอ่ะ นึกออกใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรมันก็ ดูยากไปหมดนะครับ ดูยากไปหมด แต่ถ้าข้อดีก็คือมันมีความมั่นคงมีความชัดเจนในตัวเองตรงนั้น มันมีความว่าเออแนวทางเส้นทางเนี่ยฉันเป็นแบบเนี้ยกรอบของฉันเป็นแบบเนี้ยมันก็ต้องจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับมีการตัดสินใจมันมีทั้งเด่นและด้อย ถามว่าดีไหมสำหรับมุมผมผมมองว่าดีเพราะว่าผมชอบผมชอบแนวที่แบบว่า มันมันมีกรอบมันมีอะไรชัดเจนมันจะได้แบบเวลาหลุดออกไปจะได้เข้าใจว่าเออทำตรงนี้มันผิด ถ้าทำแบบที่เรา คาดการไว้เออมันก็คือถูกมันมีถูกมีผิดมันเป็นความชอบส่วนตัวนะแต่ถ้าถามว่าคนอื่นถ้ามีลักษณะของชอบคิดเร็วชอบทำเร็วชอบแบบอะไรรวดเร็วเงี้ยตัดสินใจว่าเนี่ยคิดช้าไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ตอบโจทย์นะไม่ใช่นะครับอ่าเรื่องต่อไปเรื่องของวิธีการทำงาน ที่ผมบอกละเอียดมาก คือ มองผลได้เลย ว่าคนนี้เนียบมาก เนียบ ดีเทลดี เป็นที่ยอมรับในบั้นปลายคือสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องยอมรับแม้เขาจะไม่ได้คนทำงานเลยก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานอะไรที่มัน ที่มันมี pattern มาอยู่แล้วว่าเออจะต้องแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบพวกงานราชการแบบพวกงานที่มันต้องอาศัยความโปร่งใสเยอะๆอาศัยที่แบบต้องตรวจสอบได้ทุกอย่างอ่ะ คนเลขนี้ตอบโจทย์ ถ้าอยู่แถวกลางๆนะครับตอบโจทย์แน่นอน detail เยอะมาก คุณอยากรู้อะไรมาถามเขาได้เลยเหมือนเป็นบรรณารักษ์อะไรประมาณนี้ในห้องสมุดอะ อยากรู้อะไรมามารู้คือเขารู้ทุกอย่าง นะครับรายละเอียดดีมากนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดูที่ตัวงานด้วยถ้างานที่มันจะต้องอ่า ถ้างานที่มันจะต้องแบบ อ่าลงลึกมากๆเนี่ยมันก็ไม่โอเค ไอ้ไม่ใช่ลงลงแค่ผิวเผินเนี่ยมันก็ไม่โอเค แค่อยากรู้แค่นี้ได้ไหมคือเขาก็รู้แหละแต่บางที รู้แล้วรีบไปเนี่ยมันไม่ใช่เขาเขาจะแบบว่าดึงแขนไปเลยเอ้ยอย่าเพิ่งไปดิ มาคุยกันก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาไปใช้ผิดผิดไม่ได้นะอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนประมาณเนี่ย ไอคนที่รีบๆมาขอข้อมูลนี่ก็จะแบบว่าโอ้ยเอาแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีในมุมของผลงานนะครับมันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของบุคลิกภายนอก บุคลิกภายนอกเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แต่งตัวดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือดูดี นะครับดูดีเลยแหละเหมือน ก็เหมือนคนที่ ที่เราเห็นในเวลาที่เราไปทำงานออฟฟิศทั่วไปแล้วเขาแบบดูดีเหมือนพวกเหมือนทรงพวกนักบริหารน่ะพวกทำงานในสถานที่ดีๆแต่งตัวเรียบเนียบอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นเลย นะครับถ้าชอบมุมมองแบบนี้โอเคดึงดูดคุณแน่นอน คุณชอบอะไรที่แบบลงตัว แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แต่งตัว ธรรมดานะ ธรรมดาธรรมดาผมคือธรรมดาแต่ดูดีมากๆอ่ะ สูทก็สูทแบบแทบจะไม่มีฝุ่นเลยอ่ะ หรือว่าจะเป็นแบบชุดอ่าข้าราชการอะไรเงี้ยก็แบบแต่งได้แบบตามตามสเต็ปเป๊ะ ป้ายเป้ยอะไรนี่เนียบเหมือนทหารอ่ะ แต่แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้มองว่าเป็นแบบทหารนะแต่หมายถึงว่ามัน มันดูชัดเจนในสิ่งที่เขาเป็นเขาจะแต่เขาจะแต่สิ่งข้อดีคือเขาจะไม่แต่งตัวสกปรก ถึงแม้ว่าเลขเจ็ดมันอาจจะเหมือนมีความสกปรกอะไรก็ตามแต่ว่ามันจะหมายถึงว่า เขามีความเนียบรายละเอียดเขาสูงมันเป็นบุคลิกแบบนั้น คือมันอาจจะไม่ดูหวือหวาแต่ว่ามันมันดูเนียบมากแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นแพทเทิร์นปกติที่คนก็สามารถรับได้นะในในเรื่องของความรักก็คือ อ่ะเขารู้ว่าจะต้องลงรอยกับใครลงรอยยังไง เป็นคนที่คิดก่อนที่จะจีบใคร ไม่ใช่แบบชอบก็ไปเลยอชอบแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้ไหมอะไรเงี้ยต้องศึกษากันก่อน อ่าถ้าเขาจะจีบใครเขาศึกษาก่อนแต่ถ้าเกิดเขาล็อกเป้าแล้วเนี่ยไม่น่าพลาดเขาน่าจะจีบได้นะครับแต่ถ้าคนอื่นจะจีบเขาเนี่ยแน่นอนคุณต้องเปิดทั้งหมด คุณต้องเปิดใจทั้งหมดอ่ะให้คุยกันแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันสักพักอาจจะเป็นเพื่อนไปก่อน อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนคุยด้วยไปก่อน ถ้าคุณพิสูจน์ตัวได้เขาก็จะยอมรับเอง นะครับเขาเป็นคนค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันเลือกเยอะนะพิถีพิถันในการเลือกคู่ครองที่พอสมควร แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะแต่จริงๆผมก็มองว่าบางทีมุมนึงก็เป็นมุมดีจะเลือกคู่ทั้งทีแต่แบบว่าเอาแค่ความรู้สึก passion ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะดูยากไปนิดนึง มันก็จะดูแบบเอ้ยเกิดไม่ดีแล้วเลิกเงี้ยมันก็เหมือนรักๆเลิกๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยโอเคนะ แต่ถ้าแบบนี้คือมันอาจจะใช้เวลาในการจีบกันในการเข้าหากันนานนิดหน่อยแต่ว่า พอได้แล้วพอเข้าใจแล้วก็อาจจะอยู่กันยืดๆส่วนในเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่ที่หกเจ็ดโดนโจมตีเมื่อวานผมพูดไปแล้วคือมันอาจจะได้อยู่ห่างกันใช่ไหมเพราะแน่นอนครับเลขหกเจ็ดมันเป็นเลขที่ ถ้าจะทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดกับครอบครัวสมมติมีคู่แล้วแต่ว่าฐานะทางการเงินยังไม่ดีอะไรเงี้ยก็พยายามแบบไปหางานหาอะไรก่อน หรือว่าต้องอยู่ไกลกันเพื่อทำสร้างรายได้ให้ครอบครัวก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนไม่โรแมนติกเวลาอยู่ด้วยกันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรแต่คือรู้ในใจแหละว่ารักกันอะไรเงี้ย ผมอันนี้ผมตอบโจทย์คนที่ถามคนที่เคยเจอคนหกเจ็ดแล้วแบบเขาอยู่ด้วยกันนะครูบางคนก็แบบว่า เขาไม่ได้พัดภาคจากอะไรกันไปเขาอยู่กันตั้งแต่เขาเริ่มแต่งงานเลยเขามีหกเจ็ดทั้งคู่ด้วยบางบางอันนี้ผมเคยเจอนะเคสที่ถามมา ก็คือเขาทนอยู่ด้วยกันไง เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองทั้งสองคน อันนี้คือเขาล็อกเป้ากันแล้ว อีกคู่หนึ่งคือสองเจ็ดพอกันเลย เขาล็อกเป้ากันแล้วเขาก็เออ เห็นคู่นี้ก็ บางทีเขาก็แบบเหมือนเข้าใจกันไปโดยปริยายอ่ะ มันอยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆซึ่งมันหายากมากหนึ่งในล้านมากๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยอะไรกัน จะเงียบไปเลยบางทีบางคนเห็นอยู่ได้เหรอวะเหมือนคนที่แบบเราเป็นคนอื่นคนนอกแล้วไม่รู้สึกความรู้สึกเขาอยู่ได้เหรอ แบบไม่คุยไม่อะไรกันเลยไม่แบบไม่ไม่มีบีด <laughs> สวงสวีทอะไรกันเลยอยู่ได้เขาอาจจะชอบแบบนั้นชอบแนวทางที่มันเป็นแพทเทิร์นอยู่แล้วไงเออแค่นี้แหละพอแล้วอะไรไม่ต้องอะไรมากมายดูแลกันและกันจบ นึกออกใช่ไหมบางคนก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งเราอาจจะไม่ชอบในสไตล์แบบนี้แต่ เขาอาจจะชอบก็ได้ นะครับนี่คือในมองในมุมดีนะแต่มุมด้อยก็แน่นอนนะครับคนที่มันเครียดขนาดนี้คิดขนาดนี้ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ มันก็คบยากไง มันก็ต้องหายากไง กว่ามันจะ <laughs> กว่ามันจะเจอกว่ามันจะโหคนแบบนี้จะมีเหรอเธอเพื่อนก็ทักเพื่อนก็ถาม ไม่รู้อ่ะฉันจะเอาแบบนี้ <laughs> นะครับนี่ก็ก็แล้วแต่นะครับว่าชอบหรือเปล่า แต่เรื่องหนึ่งที่ผม ที่ผมอาจจะไม่ได้พูดไปในหลายๆคลิปที่มีหกเจ็ดนะคนนี้เขามีเสน่ห์นะ เขามีเสน่ห์ที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคนนั้นใช่แล้วคือเขาล็อกเป้าแล้วมันใช่แล้วเนี่ย เขาจะมีเซอร์ไพรส์แบบแปลกๆอยู่บ่อยๆครั้งสำหรับคนที่เขาเลือกแล้วนะ เขาจะมีแบบเซอร์ไพรส์แล้วแบบ มันจะมีทั้งเรื่องข้างเพราะว่าผมอย่างที่บอกว่าเลขหกมันเป็นสิ่งที่แบบความสวยงามความชอบอ่า สิ่งที่ต้องการแรงดึงดูดอ่าที่แบบว่าอะไรที่ฉันชอบและมันมีเจ็ดด้วยแสดงว่าเขาอดทนรอสิ่งนั้นได้แต่พอเขาได้สิ่งนั้นมาแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ มอบ ความดีงามนั้นให้กับคู่รักของเขาอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็จะมีเซอร์ไพรส์แบบ คือมันดูแบบ คุ้มค่าในการที่ฉันเลือกเธออะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็อย่า อย่าไปตัดสินมันในด้านลบอย่างเดียวนะครับก็มองด้านบวกไปด้วยนะครับ ส่วนด้านลบแน่นอนก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะเรื่องเยอะนะ อารมณ์แรงด้วยอารมณ์ร้ายถ้าเกิดว่ามาแบบอารมณ์ไม่ดีนี่ร้ายมากไอ้หกเจ็ดเนี่ยห้าหกก็แบบว่าต้องเป๊ะต้องเป๊ะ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 เออมันก็จะดูเยอะ นะครับมันก็ไม่โอเคตรงนี้มันอาจจะมีเหตุให้ทะเลาะกันด้วยความอีโก้สูงของของตัวเองก็ได้นะครับอ่ะสุดท้าย เรื่องสำคัญเรื่องการเงิน ผมชี้ประเด็นไปที่การเก็บเงินก่อนเลขนี้เก็บเงินเก่งมากครับ เก็บเงินเต็มสิบผมให้ยี่สิบเลย มันโคตรขี้เหนียวเลย <laughs> นะครับในมุมของการเก็บเงินนะ มุมของการเก็บเงินนะครับ เก็บเงินเก่งมากๆแต่คนเห็นหกเจ็ดห้าหกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยนั้นแล้วล่ะเขาจะรู้สึกแบบห้าหกเจ็ด โอ้ยเลขอะไร <laughs> แต่เขาเด่นเรื่องของการเก็บเงินผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเพราะสังเกตดู เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อวานหนึ่งหกคือว่าเอ้ยพวกนี้พิจารณาแล้วมันเป็นเจ็ดด้วย ยิ่งเจ็ดนี่แบบรายละเอียดว่าจะใช้จ่ายแต่ละอันคงแบบ list มาแบบเป็นหน้าๆนะครับห้าหกก็คือก็ปกติคนก็ชอบอยู่แล้วในเรื่องของการเก็บเงินแล้วยิ่งมารวมกันการเก็บเงินนี่โอเคมากๆเต็มสิบให้ยี่สิบอ่ะแต่ว่า ข้อด้อยคือการหา เขาเป็นคนซีเรียสในการหามากๆแล้วเขาเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าเขาตั้งเป้ายังไงมันก็ต้องได้อย่างนั้น แต่มันจะได้แค่นั้นเขาจะไม่หาเพิ่ม เขาจะเป็นคนที่แบบว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ หมายถึงตัวหนึ่งชิ้นงานนะหรือไอ้หนึ่ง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 โปรเจกต์นะสมมติว่าเขาตั้งเป้าไว้ สิบล้านเนี่ยเขาจะไปหาสิบล้านมันจะ เขาจะแบบเหมือนจะแบบพอตรงนั้นแต่ว่า แต่ว่านะปกติถ้าเป็นคนหกเจ็ดปกติถ้าเป็นหกเจ็ดแปดเนี่ยมันจะทะเยอทะยานไปเรื่อยๆเพราะมันมีแปดดึงไปแต่นี่มันมีห้าไง แต่ว่าพอพอล็อกนี้เสร็จปุ๊บก็ไปดูล็อกต่อไป เพราะฉะนั้นคนที่มองว่าถ้าเลขนี้มันจะ work คุณต้องมี passion ในตัวเองค่อนข้างสูงที่จะเรื่องของการหาเงินคุณต้องล็อกทีละเป้าแล้วคุณหามาได้คุณต้องล็อกเป้าต่อไป ล็อกต่อไปล็อกต่อไป แต่ไม่ได้เด่นเรื่องของการหาเงินที่หลากหลายหมายถึงว่าเขาถ้าถ้าเขามองชิ้นงานที่นี่ชิ้นเดียวเขาจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะคว้ามาให้ได้แล้วเขาถึงจะไปทำสิ่งใหม่แต่ถ้าเขาทำหลายๆอย่างคนเนี้ย มันจะช้าเขาจะหาเงินได้ช้าเขาจะค่อยๆทำทีละอันทีละอันทีละอันนึกภาพออกใช่ไหมเขาเป็นคนที่ดีแบบรายละเอียดเยอะมันก็ต้องแบบ มันเก็บนี้สมมติมีอยู่เก็บเงินอยู่สิบทางอันนี้หนึ่งบาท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 ให้ได้ทุกสิบทางก่อนทีละบาทก่อนแล้วค่อยไปบาทที่สองใหม่บาทที่สามใหม่ มันจะเสียเวลา นะครับเรื่องการหาเงินผมเลยมองว่าถ้าจะให้ดีล็อกทีละเป้าสำหรับคนเรื่องนี้แต่ถ้าเรื่องการเก็บเนี่ยแน่นอนครับชัวร์ <laughs> เก็บเงินดีมากแต่ว่า เลขเก็บเงินเก่งๆเนี่ยมันจะมีข้อด้อยถ้ามีเลขหกในเบอร์แล้วมันจะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งเพราะข้อด้อยของเลขหกคือการใช้จ่ายถูกไหม ถึงแม้ว่าจะมีเจ็ดมามามา มาเจอกันหรือว่าห้ามาเจอกันก็ตาม มันก็ไม่ได้ช่วยดักได้ถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาตอนนั้นจิตมันตก จิตตกปุ๊บมันจะ drop งงไหมทุกอย่างมันจะ drop เจ็ดด้านด้อยก็คือมันจะเครียดห้าด้านด้อยก็คือมันจะ คิดเยอะคิดมากเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับแบบ คล้ายๆกับว่า กังวลกับชีวิตมากๆอ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบจมปลัก เงินก็หาไม่ได้ทีนี้เก็บก็ไม่ค่อยจะอยู่แล้วอยากอะไรก็จะแบบ เครียด ทางการเงินอาจจะถึงขั้นที่แบบ ถ้าแบบว่าคนที่จิตตกมากๆขอไปครับ ก็จะถึงขั้นที่แบบว่า อ่าเป็นหนี้เป็นสินได้เหมือนกัน อ่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้การันตีนะสิ่งที่จะกำหนดทิศทางให้มันเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบเนี่ย ก็ต้องเป็นเจ้าชะตา เท่านั้น เป็นคนอื่นไม่ได้ <laughs> เจ้าชะตาต้องพร้อม นะครับพร้อมสิ่งที่เจอพร้อมทุกอย่างพร้อมทุกทางให้ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ย มีเลขนี้คุยบอกว่าเก็บเงินอยู่มันต้องอยู่แน่ๆเลย <laughs> ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะว่าทางด้านลบมันก็มีทางด้านบวกก็อย่างที่บอกไปนะครับมองมุมมองเลขแย่ในมุมดี แต่ถ้ามองดีๆอย่างห้าหกผมก็ซัดอีกสายยับเหมือนกันทางมุมนี้เพราะจะได้ให้เราเปิดโลกทัศน์ออกมาในในอีกด้านหนึ่งให้เราระวังว่าแนวทางเป็นแบบนี้นะต้องดูแลแบบนี้แบบนี้นะครับ อ่ะโอเค น่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่ม เรียงนะครับแบบใหม่ห้าหกเจ็ด ก็ไม่รู้จะอวยยังไงให้มันแบบคนที่ขอมารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เลขเรียงอะครูอยากได้บ้างอะไร ก็ไม่รู้จะอวยยังไงว่ามันต้องมันก็ต้องระวังนะครับ เพราะทั้งคู่ไม่ได้เป็นเลขที่เร็วมันก็ไม่ได้มีความพลิกแพลงอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเกิดว่า ทั้งคู่ได้ หยิบจับอะไรแล้วนะ มันการันตีความสำเร็จได้เพราะว่า เขาตั้งใจเขาตั้งใจมากๆแต่ว่าอย่าไปหาความเร็วกับเขานะ มันจะยากนิดนึงแต่ถ้ามองว่าอ้าวโอเค ให้รับผิดชอบเขารับผิดชอบแน่ๆครับ รับผิดชอบงานนี้เขาทำเขาทำให้เราได้เต็มที่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นลูกน้องนะครับถ้าเป็นหัวหน้าก็คือหัวหน้าคนนี้คือเขาเขาไม่ทิ้งงานไง เราเป็นลูกน้องเราก็แบบต้องช่วยเขาอะนะครับเขาเป็นคนที่แบบ อาจจะเยอะในเรื่องการทำงานแต่ว่ามันก็ดีต่อเราถ้าเกิดว่าเราลูกน้องเรานี่ลูกพี่เป็นแบบนี้เรามีลูกน้องแล้วแบบเราเป็นลูกน้องแล้วแบบ ลูกพี่เขาไม่เขาไม่ทิ้งอ่ะ พอเขาไม่ทิ้งปุ๊บเราก็ ก็คือเราก็สามารถอยู่กับเขาไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ก็ลองชั่งใจดูระหว่างสองทางนี้ว่าคุณสามารถ control มันได้ไหมนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับในชั้นเรียนคุณนเรศมาทุกวันเลยนะครับ เจอคุณนเรศทุกวันเลยวันนี้คุณขวดมาด้วยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ